สวัสดีจ้าวันนี้ต้องคีปลุกนิดนึงนะคะเราจะเป็นแม่หมอ1วัน วันนี้ขออนุญาตทายดวงวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะคะเป็นดวงโชคลาภการเงินอาจจะมีการงานด้วยเราแต่ไพ่ขึ้นมาทำไมนะ
อาทิตย์ถึงเสาร์
แบบว่าจะบอกทุกคนว่าบอกคนว่าวันที่หนึ่งอ่ะใครจะมีโชคเนี่ยไอ้ว่าโชคนี้ใครจะมีโชคมีลาภไหม
อ๋อ ในระยะ 3-7 วันนี้ใครจะมีโชคมาจ้ะเราลุ้นกันไปนะคะวันที่1คือวันอะไรคะ วันที่1 คือวัน
ที่หนึ่งพฤหัสที่1 มิถุนา
ใช่เหรออ๋อใช่พฤหัส
แล้วก็แบบว่า อาจจะให้เลขนำโชคด้วย
มาจ้ะเดี๋ยวจะมีเลขเด็ดๆ3ตัวตรงๆไม่ใช่อะ3ตัวให้ทุกคนด้วยนะคะพบเข้าปาก
ก็ดีๆจริงๆ
เด่นๆสำหรับประจำวันเขาเลยเนาะ มาจ้า ขออนุญาตสับให้ก่อนนะจ้าเริ่มที่วันอาทิตย์นะคะนะ ถ้าวันไหนมีโชคจะตามได้นะคือบางทีอาจจะไม่ให้ทุกวันที่มีโชคอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาเลขของวันที่เขามีโชคแค่ถ้าหนูบอกอะถ้าทิปบอกอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปซื้อได้เล่นได้ถ้าตรงกับตัวเองด้วยนะ ขออนุญาตนะคะวันอาทิตย์ก่อนเลย อาจ้ะ วันอาทิตย์3ใบหนูดู3ใบนะโชคลาภการเงินการงานแล้วแต่ว่าอันไหนมันจะขึ้นนะ ขออนุญาตเปิดไพ่เลย ไพ่ฤาษี ราศีสิงห์เหรออุ้ย ได้แต่ไพ่ใช้ความคิดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดทางด้านไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความคิดทางด้านการงานไม่ว่าจะเป็นความคิดทางด้านคิดเลขบวกเลข นะใช้ได้ อันนี้ ส่วนใหญ่ต้องพึ่งตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะสำหรับวันอาทิตย์ พึ่งตัวเองแต่ว่าพึ่งได้ทำได้ นะคะ บางทีมันอยู่ในช่วงศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะ สูตรอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถเอามาคิดได้นะจ๊ะวันอาทิตย์นะ เก่งมีความสามารถมันขึ้นมาเลย ว่าจะเป็นหญิงหรือชายส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำ อันนี้หนูตามเลขราศีสิงห์เขาดีกว่า คุณแม่ แม่วาเกิดราศีสิงห์ แหละหนูอาจจะตามเลขแม่บ้าง มาจ้ะ มันเป็นได้ไพ่ผู้วิเศษด้วย ไพ่ฤาษีเจ้าที่ เจ้าที่อาจจะเป็นเจ้าที่บ้านตัวเองหรือเป็นเจ้าที่ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง จะเดินเหินจะทำอะไรก็ช้าๆ นะจ๊ะสำหรับวันอาทิตย์นะเดี๋ยวจะบอกเลขเด็ดเลขนำโชคกันเลยนะคะวันอาทิตย์มาจ้ะ 981 981นะจ๊ะสำหรับวันอาทิตย์นะ โหสีมันพึบพับพึบพับมากเพราะว่าเสื้อขาวข้างหลังดำไม่เป็นไรเนาะ981พี่เนยพิมพ์ ลงกลุ่มของเราเลย พิมพ์ว่าวันอาทิตย์981
อันนี้เป็นดวงของวันอาทิตย์นะจ๊ะ981
ใช่หนูให้พี่เนยพิมพ์แล้วก็เดี๋ยวหนูจะก๊อปไว้เป็น ความเห็นแรกเวลาลงคลิปอะ จ้ะวันอาทิตย์นะจ๊ะพึ่งพาตัวเองใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเนาะแล้วถ้าใครที่สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ในช่วงนี้ก็จะดีมากมันจะช่วยเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มสติปัญญาเพิ่มอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณ ให้ดูดีขึ้นให้สวยขึ้นให้เก่งขึ้นโอเคมาจ้ะ ต่อไปวัน จันทร์ อ้าวหนูอาทิตย์ถึงเสาร์นี่หว่าหนูไปอาทิตย์ถึงจันทร์เอง
เออ
อาทิตย์ถึงเสาร์นะคะ มาจ้า เริ่มเราจะมาจับไพ่สำหรับวันจันทร์กันนะคะ สามใบโชคลาภการเงินถ้าขึ้นการงานหรือว่าขึ้นความรักก็จะบอกนะจ๊ะเริ่ม วันจันทร์อุ้ย ได้ไพ่นี้เหมือนกันเลย วันจันทร์มีเสน่ห์ วันจันทร์ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ นะเจอผู้คนก็คือ ดูดี วันจันทร์ถ้าเป็นชายเหรอ ช่วงนี้อาจจะพบเจอผู้คน ส่วนใหญ่จะได้ไพ่แบบว่าทุกๆอย่างมันจะนิ่งๆอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หลายคนเลยหลายคนว่าคนจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำเนาะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบนิ่งๆในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงาน ใช่แล้วก็ทุกคนก็ต้องใช้ความคิดอาจจะเป็นความคิดที่ว่าจะเฉลี่ยเงินยังไงจะใช้เงินยังไงหรือว่าจะ ทำงานเป็นทางไหนบางทีอาจจะต้องใช้ความคิดช่วงนี้หลายคน ใครๆทุกวันนี้ก็ต้องใช้ความคิดทั้งนั้นแหละคิดมากคิดน้อย คิดมากก็คิดมากให้มันถูกเรื่องแค่นั้นเอง นะจ๊ะ พึ่งพาตัวเองค่ะช่วงนี้อาจจะต้องพึ่งตัวเองหนักมาก สำหรับวันจันทร์นะจ๊ะว่าจะเป็นหญิงเป็นชายแหละถ้าผู้ชายก็จะนิ่งกว่าผู้หญิงผู้หญิงก็จะแบบ กระเสือกกระสนมากกว่ามั้ง ถ้าวันจันทร์จะนิ่งกว่าผู้ชายนะผู้ชายวันจันทร์จะนิ่งกว่าผู้หญิง จะบอกแบบนี้ มีดวงที่จะสว่างขึ้นดีขึ้น อันนี้เป็นดวงเกี่ยวกับพวกเจ้าที่พวกเจ้าแม่กวนอิมหรือว่า เรียกอะไรนะ เรียกไม่ถูกอ่ะ มันได้ไพ่ Lover ด้วยนะ Lover คือจะมีเสน่ห์ด้วยนะช่วงนี้ วันจันทร์จ้ะเดี๋ยวจะบอกเลขหน้าไพ่เลยนะคะวันจันทร์นะคะฝากด้วยนะจ๊ะเลขหน้าไพ่วันจันทร์จ้า คุณเธอ
อืมบอกเลย
6 9 8วันจันทร์ นะจ๊ะ มีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
698ค่ะวันจันทร์
วันจันทร์ เฮ้กำลังวันอังคารนี่เท่าไหร่
8
เหรอ <gasps> อย่าปิว ได้ไพ่คล้ายๆกันนะ วันอังคารมา ดูดวงรายสัปดาห์วันอังคารกันนะจ๊ะเปิดพัดลมแรงมากอะผมเข้าปาก ดวงวันอังคารเป็นอย่างไร เนี่ยได้ไพ่เหมือนเมื่อกี้ที่ดูดวงให้เลย มันหมองคิดมาก สมควรเดินทางไปเที่ยวใกล้ๆหา อะไรที่มันเป็นแรงจูงใจ จริงๆได้ไพ่เนี้ยมันคือการที่เราต้องแต่งตัวให้มันแปลกแหวกแนวสวยขึ้นดูดีขึ้นด้วยนะ จะพูดยังไงไพ่คล้ายเมื่อกี้ที่เปิดให้พี่เลเลยอะ ได้ the world the world the fool ถ้าคิดจะทำอะไรเสี่ยงหรือลงทุนอะอย่าเพิ่งลงทุนช่วงนี้คิดให้ดีๆนะจ๊ะ บางทีเราอาจจะซึมเศร้ากับคำพูด แต่ว่า เราต้องเลือกเราต้องตัดสินใจเลือกฟังแต่สิ่งดีๆเข้าใจไหมเลือกฟังแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะช่วงปลายเดือนหลายคนจะเครียดนะ หลายคนอาจจะไม่ใช่ทุกคน ที่ว่าจะเครียดเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ มีโอกาสในทางที่ดีมากขึ้นแต่ว่าอย่าเสี่ยงอะไรที่มัน เยอะมากเกินไปอ่ะคือการเสี่ยงอ่ะ หรือว่าถ้าวันสุดท้ายสมควรเสี่ยงวะ เสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะแล้วกัน วันอังคาร The World ขึ้นมาใบแรกแปลว่ามันดีนะจริงๆมันดีด้วยตัวเองมันดีด้วยหลายสิ่งด้วยหลายปัจจัยอยู่แล้วแต่ว่ามันจะดีหรือไม่ดียิ่งขึ้นหรือว่าดีหรือไม่ดีแย่น้อยลงอ่ะมันอยู่ที่ตัวเองด้วยสำหรับวันอังคาร นะจ๊ะทุกคนโหเสียงมอเตอร์ไซค์คือดังมาก
ไม่ได้ปิดประตูมา
โหปิดประตูหายใจยังไงอะตอนนี้หายใจจะไม่ออกนะหนูร้อนหนูบอกแล้ว เวลาร้อนหนึ่งหายใจฝั่งหนึ่งไม่ออกเลยถ้าร้อนเป็นอย่างนี้หนาวก็เป็นร้อนก็เป็นอุ้ยมาวันอังคารเดี๋ยวจะบอกเลขหน้าไพ่วันอังคารพี่เลทวนหน่อย
อืม
เบ๊ทำไมพิมพ์ไว้
พิมพ์อยู่จ้า
พี่เลพิมพ์แล้ว อันนี้จะมี4ตัวดิ2มี1 7 2 0
1720
มันจะจริงๆมันจะเป็นในเนี้ย2 1 1 7 0อย่างเงี้ย
เอาไปสี่ตัวแล้วกันเนาะ
21 70
2170โอเค
สำหรับวันอังคารนะจ๊ะ มาจ้ะเราจะมาดูวันพุธกันแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใจเย็นๆนะคะ
สุดขนาด ขออนุญาตขยับตัวนิดนึงจ้ะ เพราะว่าผมก็ปลิวเข้าปากด้วยแล้วก็ร้อนด้วย วันพุธจ้า เดสขึ้นมากันเลยเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ ซึม ออกเดินทาง วันพุธต้องได้ออกเดินทางเพราะใจเขาอยากจะออกอยู่แล้ว มันเป็นดวงที่จะจบจากอะไรสักอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ด้วย สำหรับวันพุธถ้าได้ข่าวหรือว่า รู้ข่าวเกี่ยวกับว่าผ่านหูอ่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นที่เราเจอก็คือสามารถเอาเลขคนตายมาซื้อได้เลขคนที่เสียชีวิตมาซื้อได้ นะคะ มีดวงออกเดินทาง อย่าซึมกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ห้ามบ่นเยอะเป็นหลัก บอกว่าห้ามบ่นเยอะ
หลอกมาก
อะไร
หลอกมากเลย
ถ้าเรานิ่งอ่ะถ้าเรานิ่งหรือใช้ความคิดในเรื่องที่มันน่าใช้อ่ะมันจะดีมากกว่าเยอะมากเลยนะมันจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น มีดวงที่ต้องตัดสินใจอยู่ โทรศัพท์ มีดวงต้องตัดสินใจอยู่ประมาณ อีกไม่กี่วันนี้แหละ
ไม่น่ากลัวนะ
อีกไม่กี่วันนี้จะมีดวงให้ตัดสินใจนะจ๊ะให้ต้องคิดเยอะแน่นอนเตรียมใจไว้คิดวันนั้นเลย
ฮัลโหล
นะ จะออกไปไหนจะอะไรก็แล้วแต่ก็เดินทางให้ปลอดภัย นะใช้สติในการเดินทางดีๆด้วย เพราะว่าถ้าขับรถขับราก็ต้องขับให้ดีๆถ้าใครที่ขับรถนะวันพุธเดี๋ยวจะบอกเลขเลยจ้าเลขสำหรับวันพุธจ้า อันนี้มี137วันพุธ วันพุธนะจ๊ะ
137
137ใช่ ขออนุญาตต่อไปที่วันพฤหัสอุ๊ยทำไมวันนี้นานจังหนูพูดอะไรเนี่ยหนูพูดแป๊บเดียวเองนะ วันพฤหัสใช่ไหมต่อไปนี้
ใช่จ้า
นี่แหละหวยออกวันพฤหัสด้วยนะวันที่1มา ขออนุญาตจับให้เลย จับแบบก็ได้มอง
เรื่อง
มาจ้า วันพฤหัส ขออนุญาตเปิดไพ่ ทำไมมีแต่คนได้ไพ่นี้ แต่วันพฤหัสนี้เข้าหาพระเข้าหาผู้ใหญ่จะดีนะช่วงเนี้ย เข้าหาพระหรือว่าถ้าใครที่จะขอเลขเด็ดจากพระที่นับถือก็ได้ พยายามทำจิตใจให้ผ่องใสให้แบบว่ารู้สึกดีอะในทุกๆวันเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ถึงเสาร์อะ ยิ้มแย้มเข้าไว้ค่ะยิ้มอะไรที่ไหนนะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสและโชคดีจะมาหา
โชคดีจะมาหา ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหานะจ๊ะทุกคน รู้หรือเปล่าไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำจิตใจให้ดีเข้าไว้ นะคะ อันนี้ก็จะพบเจอผู้คนมากเลยวันพฤหัสอะ เยอะมากไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือว่าจะเป็นในที่แบบบ้านหรือว่าจะเป็นอะไรเงี้ย เจอคนเยอะแน่ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบเข้าไว้เพราะว่านี้คือไปเจอสถานที่คนเยอะมันก็จะรู้สึกแบบปวดหัวจังคนนั้นก็จะวันนี้คนนี้ก็จะพูดอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทำให้ดีๆเข้าไว้นะคะทำตัวเองให้ดีเข้าไว้ มาจ้ะ อาทิตย์นี้พบเจอผู้คนเยอะค่ะเข้าหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือแบบที่นับถือนะ เดี๋ยวบอกเลขหน้าไพ่ค่ะพฤหัส
จ้า
อันนี้มี6 7 5
675 นะจ๊ะ
วันพฤหัสมาจ้ะมาที่วันศุกร์
วันศุกร์จ้า
วันศุกร์นะจ๊ะวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูดวงวันศุกร์ มา วันศุกร์อะเหมือนมีดวงที่จะเสีย ตังค์หรือว่าเสียใจหรือเสียอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าพอเสียไปแล้วอะมันจะดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเสียกับพวกเรื่องประกันพวกเรื่องอะไรที่มันแบบจะเป็นอะเรื่องที่จำเป็นหรืออาจจะไม่จำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมีดวงเสียตังค์กับเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่ว่าพอเสียไปแล้วจะดีขึ้นสำหรับวันศุกร์คิดอะไรคิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบก่อนเขา ต้องมีสติ ใช่ มีสติแล้วจะ ชนะแหละมันไม่ได้ชนะเขาเรียกหมายถึงว่ามันจะผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ถ้ามีสติในการคิดนะฮะ นั่นแหละ ผ่านอุปสรรคไปได้อาจจะเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆก่อนอาจ จะหนักที่สุดในชีวิตก็ได้แล้วแต่คนว่าจะเจอแล้วแต่เขาเรียกอะไรนะแล้วแต่วิบากกรรมหรืออะไรที่เขาเรียกกันนะ
แล้วแต่เวรแต่กรรมที่มี
แล้วแต่เวรแต่กรรมว่าคนนั้นน่ะจะเจอหนักหรือว่าจะเจอน้อยแค่ไหน แต่ผ่านไปแล้วจะดีบอกเลยนะจ๊ะมาค่ะบอกเลขวันศุกร์กันดีกว่าใช้ความคิดตัวเองเป็นหลัก621 162มาเนี่ย162แล้วกันวันศุกร์วันศุกร์นะจ๊ะ 162มาที่วันเสาร์ค่ะ
จ้า วันสุดท้าย
วันสุดท้าย วันสุดท้ายแล้ว วันเสาร์นะจ๊ะ อาจารย์ขออนุญาตจับไพ่เปิดไพ่เลย วันเสาร์เจิดจ้าความหวังมันช่างยิ่งใหญ่ เหมือนบางทีหวังไว้อะแต่มันอาจจะไม่ได้ตามหวังขนาดนั้นนะ แต่ว่าคุณได้วันเสาร์ ถ้าเกิดว่าหวังอะไรอยู่ ความหวังนั้น มันยังไม่ได้แบบเต็มร้อยขนาดนั้นอะ นะเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้เข้าหาพระที่นับถือก็ได้หรือว่าขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่ตัวเองนับถือประมาณนี้ นะคิดหวังคิดจะทำอะไรอะ เราก็ต้องผ่านอุปสรรคอย่างเช่นคำพูดของคนหรือว่าสิ่งรอบข้างไปให้ได้นะจ๊ะเพราะคุณต้องเจออยู่แล้วแต่ว่าผ่านได้แหละด้วย ตัวเอง คุณเก่ง นะถ้าได้ฟังหรือว่าได้ยินคำปรึกษาที่ดีๆมาก็เอามาปรับใช้ให้ได้ อ่ะเดี๋ยวจะบอกเลขเลยนะคะดวงแห่งความหวังกำลังมา
อืม
175
วันเสาร์นะจ๊ะ
175วันเสาร์ ครบแล้วทุกวันขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขออนุญาตจบแค่นี้จบวิดีโอคลิปนี้ฝากติดตามช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะคะแม่วาคนอุบลพาแซ่บจ้ะบ๊ายบายจ้าทุกคนขอบคุณค่ะ